ร้านโชห่วยร้องสั่งสินค้าออนไลน์แต่ว่าไม่ได้ของเสียหายกว่า 20 ล้านบาทแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวธีรเดชกำเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกับทางผู้ร้องนะครับ ซึ่งก็บางคนเสียหาย 6 ล้าน บางคนเสียหาย 2 ล้าน บางคนเสียหายเป็นล้านอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วคือว่าเป็นญาติกับทางด้านผู้ก่อเหตุนะฮะ แล้วก็ตามที่รายงานนะฮะผู้ค้าร้านขายของชำในอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็รวมตัวกันไปแจ้งเรื่องที่ศูนย์รับเรื่องแจ้งความของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะที่ กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเพื่อช่วยติดตามคดีฉ้อโกงกรณีที่ว่าผู้ค้าสั่งสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคทางออนไลน์นะฮะแต่ว่าโอนเงินไปละ ทีนี้ผู้ก่อเหตุไม่ยอมส่งสินค้าให้ความเสียหายจริงๆแล้วเขาคุยกันนะอาจจะพุ่งทะลุ100 ล้านว่าอย่างนั้น ทางด้านของ คนที่เขาพาพ่อค้าแม่ค้าไปเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นทนายความนะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของชำที่ว่าเป็นผู้เสียหายนะครับที่อำเภอวิเศษชัยชาญอ่างทอง แล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยอ้างว่าได้รับความเดือดร้อนจากการถูกฉ้อโกง เพราะว่าเขามีการโอนเงินซื้อสินค้าทางออนไลน์ครับเข้าพบกับตำรวจสอบสวนกลางนะครับที่กองกำกับการ2กองบังคับการปราบปรามนะครับเพื่อแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุที่มีการเปิด Facebook ขายสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคทางออนไลน์ครับมีการโพสต์ขายสินค้าหลายชนิดในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด50%เลยนะ แต่ว่าหลังจากที่ว่ามีการรับโอนเงินไปแล้วจากลูกค้านะครับไม่ยอมส่งของให้โดยที่หนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าสินค้าที่สั่งซื้อไปนั้นเป็นประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคครับเช่นกาแฟ นะน้ำมันพืชของใช้ประจำวันต่างๆจากเพจร้านค้าออนไลน์ดังกล่าวโดยเพจนะครับก็จะให้มีการสั่งซื้อแบบเป็น pre-order ครับ กำหนดเวลาส่งก็ประมาณสัก15วันตอนแรกเนี่ยได้รับสินค้าจริงนะส่งตรงเวลาเลย นะได้ก็ตรงตามจำนวนด้วย หลังจากนั้นครับได้สั่งซื้ออีกประมาณสัก 2-3 ครั้งแล้วครับก็ได้รับอยู่ แต่พอมา 5-6 ครั้งครั้งที่ 7 นี่สิฮะผลปรากฏว่าไม่ได้ครับ ล่าสุดเนี่ยผู้ร้องบอกว่าสั่งซื้อสินค้าไปหลายชนิดนะเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าถึง50%แต่หลังจากที่โอนเงินไปแล้วที่บัญชีธนาคารของผู้ก่อเหตุนะครับจำนวน 6,500,000 บาท ผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมส่งมีการเลื่อนส่งสินค้าเกิน1เดือนพอทวงถามกลับอ้างว่ารถส่งสินค้าเสียบ้างคนขับป่วยติดโควิดบ้างสุดท้ายปิด Facebook หนีเลยติดต่อไม่ได้ แล้วก่อนหน้านี้นะครับผู้เสียหายได้แจ้งความที่สภ.วิเศษชัยชาญประมาณเดือนธันวาคมปี65เบื้องต้นก็ได้รับการชี้แจงจากตำรวจนะครับซึ่งเป็นเจ้าของคดีเนี่ยบอกว่ามีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำของผู้เสียหายไปแล้วหลายปากแล้วก็ได้ประสานส่งเรื่องไปยังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อขณะนี้ก็มีผู้เสียหายที่เข้าแจ้งความแล้วกว่า10คนครับรวมความเสียหายเบื้องต้นนะ20ล้านแต่ผู้ร้องเนี่ยอ้างว่ารวมๆกันแล้วมากกว่า100ล้านว่าอย่างนั้นเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงฮะอย่าไปเชื่อนะครับอะไรที่มันถูกโอ้โหเกินจริงอะไรอย่างเงี้ยนี่ถูกกว่า50%เลยนะ แล้วไม่พอคือผู้ก่อเหตุเนี่ยทำตัวกินหรูอยู่แพงด้วยมีการเคลื่อนไหวในสื่อโซเชียลนี่คนที่ถูกหลอกเนี่ยเป็นญาติเขาด้วยนะโอ้โหหนักหน่วงจริงๆฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงแลกเปลี่ยนมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กดหมายเลข3นะครับ 14:05 น.จนถึงเวลา 15:00 น.ด้วยนะครับ